พ่อดู iPad ให้หน่อยมีคนฝากมาซ่อมเขาบอกเป็นไรไม่รู้
ได้สิลูก เครื่องนี้นะครับเป็น iPad Gen ห้า นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่เนยนะครับ อ่า ส่งเครื่องมาซ่อมแล้วก็อนุญาตให้เราทำคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับ ก็ทำการแกะนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะนำเมนบอร์ดมาตรวจเช็คครับว่าส่วนใดมันเสียหายนะครับ หลังจากที่ที่ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่า ไอ ซี Power เสียนะฮะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนมัน และไม่รอช้านะครับ ทำการงัดเม็ดเก่านะครับ ออกเพื่อที่จะนำเม็ดใหม่น่ะมาวาง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ หากใครที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ไม่ควรทำเองนะฮะ เพราะต้องมีความรู้และความชำนาญพอสมควรเลยนะครับ หลังจากนั้นทำการประกอบกับทุกชิ้นนะครับ ทำความสะอาด ผมจะเน้นกับเรื่องความสะอาดเป็นหลักเลยนะฮะ นี่ครับแบบนี้ ติดกาวให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะวางจอลงไปให้แนบสนิทนะครับ ทำการกดจอให้มั่นคง และเรียบเนียนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ iPad Gen ห้า กลับมาใช้งานได้แล้วครับผม อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูก เก็บตังค์ลูกค้าได้อะไม่ใช่ไปเติมเกมหมดนะ เอามาคืนพ่อด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม